สวัสดีท่านผู้ฟังที่ฟังกันทางช่องYouTube นะคะ ลีฮาโลนะช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่เล่าเรื่อง <coughs> เกี่ยวกับ เรื่องลี้ลับเรื่องลึกลับเรื่องแปลกเรื่องมหัศจรรย์รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องพระเกจิอาจารย์ต่างๆที่มันแปลกที่ ค่อนข้างที่จะแบบเป็นประสบการณ์ส่วนตัวทีนี้เนี่ยวันนี้เรามา ในรูปแบบ เสียงบ้างแล้วกันเพราะว่า ไม่ได้ ก็ไม่สวยตอนนี้ไม่สวย <laughs> แต่งหน้าหน้าสดอันนี้ตอนนี้กำลังอัดในช่วงเวลาที่มันเป็นก็เป็นช่วงเวลากลางคืนนะ ก็ตอนนี้ก็ใกล้เวลาช่วง 4 ทุ่มเข้าไปละ เราก็ นึกได้ มีอยู่เรื่องหนึ่ง ที่เรา อยากจะแชร์ เป็นวิทยาทาน แล้วก็อยากจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังเนี่ย รับทราบว่า มันก็มีอยู่จริง แต่เราก็ไม่รู้นะว่าไอ้เรื่องเหล่าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคนทุกคนหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ สำหรับเราเนี่ยมันก็คือมันเกิด เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมมันถึงเป็น ค่อนข้างที่จะแปลกแปลกประหลาดอะ เอาอย่างนี้ดีกว่าบางคนก็บอกว่า เขาอาจจะแบบไม่เคยเจอเดี๋ยวมาฟังกันดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา <coughs> หลายคนคงอยากรู้ละมันเรื่องอะไรวะ โอเคทีนี้เนี่ย ย้อนกลับไปตอนนี้ปีวันนี้วันที่อัดนะวันที่28ธันวาคม2563นะคะ ตรงเนี้ย ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก8 ปีก่อน ประมาณ8 ปี ไอ้8 ปีตรงช่วงนั้นนะตอนนั้นนะเรายังอยู่ที่บ้านหลังนึงเป็นบ้านเก่า ก่อนที่จะไปอยู่บ้านหลังนั้นเนี่ย ก็เราก็ไม่รู้หรอกว่าบ้านหลังนั้นมีประวัติอะไรเป็นไปยังไง เราก็ไปอยู่ประมาณบ้านหลังนั้นอยู่ตั้งแต่ประมาณสักปี50มั้ง50จนถึงประมาณ ปี54 55 54 55โอเค เสร็จปุ๊บเนี่ยก็อยู่ไปอยู่ไป อยู่ไป โดยที่เราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่า เราก็ เหมือนแบบเหมือนวัยรุ่นทั่วไปอะที่มันแบบไม่ค่อยมาใส่ใจไอ้เรื่องแบบเนี้ยไม่มาสนใจ วันๆแล้วก็มีแต่เรียนมีแต่แบบ ไปหาเพื่อนไปสนุกสนานไปเฮฮาปาร์ตี้อะไรเงี้ยแล้วก็ทำงานอะไรไปใช่ป่ะ เราแบบไม่ได้มานั่งใส่ใจไอ้เรื่องแบบนี้อยู่แล้วอะ แต่ว่า เราจะเล่าว่า มันก็ ค่อยๆมาเจออะไรแปลกๆเว้ย ไม่รู้ว่ามัน ไม่รู้ว่ามันเป็น จะบอกว่าอาถรรพ์ หรือ หรือพลังงาน หรืออะไร นะตอนแรกเนี่ยคือพอเราก็ไปอยู่ในบ้านนั้นสักพักหนึ่งอะสักพักใหญ่ๆเราคิดว่าเราก็เจอตลอดนะแต่ว่าเหมือนเราไม่ใส่ใจ มันก็เลยเหมือนมองข้ามอาการมองข้ามมองข้ามมองข้ามไปแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมองข้ามไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งค่อนข้างที่จะเริ่มชัดละ พ่อเราเนี่ย เขาก็ไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องแบบนี้หรอกแต่เขาก็เหมือนกับเห็นกลางวันแสกๆเลยนะ มีผู้หญิงคนหนึ่งอะ ผมยาวยาวถึงหลัง ใส่ชุดยีน เดินเข้ามาในบ้าน แล้วก็เดินเข้าไปหลังบ้าน แล้วก็หายเข้าไปเลยแล้วก็ ไม่ออกมาอีกเลย อันนี้เรา มันพูดแล้วมันก็รู้สึกขนลุกว่ะ เราขออนุญาตนะ เราขอแชร์เคสเนี้ย เป็นวิทยาทานนะ ไม่ได้ตั้งใจจะแบบมาแบบมา ลบหลู่หรือยังไงนะแต่ว่า เราก็อยาก ให้คนได้รับรู้ว่า มันก็เคยมีเรื่องราวแบบนี้แล้วเรื่องราวแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นในชีวิตของเราครั้งหนึ่งมันเคยเกิดขึ้นในชีวิตของเราเราจึงขอ เป็นผู้คนเป็นคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องดีกว่า ฉันเป็นบุคคลคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องฉันก็เลยอยากจะเก็บ memory อันนี้ของฉันเอาไว้บันทึกเสียงของฉันเก็บไว้แล้วกันนะฉันไม่ได้เจตนาที่จะ ไปลบหลู่อะไรถ้าพูดพาดพิงไปแล้วแล้วมันไปกระทบกระเทือนถึง ดวงวิญญาณที่กำลังจะกล่าวถึง ขอขมาไว้ก่อนเลยว่าอันนี้คือฉันพูดในส่วนของฉันโอเค เสร็จปุ๊บ <coughs> ทีนี้หลังจากนั้นอ่ะ ก็เจอวิญญาณ ของผู้หญิงคนเนี้ย เดินเดินเดินเข้ามาในบ้าน แล้วก็เดินทะลุหลังบ้านหายไปเลยแล้วคือพ่อเนี่ยเขาบอกชัดเจนมากเลย เขาบอกว่าประมาณแบบคือเป็นเหมือนไม่ใช่ ก็เหมือนวัยรุ่นอะ เหมือนคนอายุแบบ20กว่า แล้วก็เดินเดินเข้ามาแล้วก็เดินหายไปเลย ใส่ชุดยีนตาโตๆตาโตๆผิวดำๆเขาบอกแค่เนี้ยแต่เขาก็บอกว่านึกว่าเพื่อนเรา แบบมาเที่ยวบ้าน แต่เขาก็งงว่าทำไมไม่คุยกับพ่อ เพราะว่าที่พ่อพูดอย่างนั้นน่ะเพราะว่า พ่อเห็นชัดมาก ชัดแบบ เป็นตัว เป็นคน เป็นผมเป็นเสื้อผ้าเป็นรูปร่างคนน่ะปัจจุบันนี้เลย โอเคเสร็จแล้วเขาก็ผ่านไป พอเรื่องราวผ่านไปเขาก็แค่เล่าให้เราฟังแล้วเขาก็ เราก็บอกว่าเอ้ยเราไม่ได้พาเพื่อนมา แล้วเราก็ไม่มีเพื่อน แล้วเราก็ไม่ได้พาใครมาบ้านด้วยในช่วงเวลานั้น โอเคก็จบแล้วก็ผ่านไป เสร็จปุ๊บ <coughs> ทีเนี้ยเริ่ม มาเจออะไรแปลกๆขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันก็แบบว่าไม่ได้ว่าแบบเจอทุกวันทุกวันทุกวันนะแต่มันจะมาแบบ เดือนครั้ง2 เดือนครั้ง อาทิตย์ครั้งอะไรแบบอย่างเงี้ย คือจะแบบมาค่อนข้างบ่อยเพราะว่าเราอยู่บ้านนั้นตลอดใช่ไหม ถ้ามันมาในลักษณะเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็บ่อยแล้วนะ อ่ะพอมาอีกทีหนึ่งทีนี้จ้ะ ช่วงนั้นน่ะเราก็ไปเปิด บทสวด คาถา พันยักษ์บทสวดพันยักษ์ เราก็แบบไปเข้าพิธีสวดพันยักษ์มา ตอนที่เราแบบ <coughs> มีอยู่ครั้งหนึ่งอะคือเราไปเข้าพิธีสวดพันยักษ์อะ แล้วเราไม่ได้เข้าไป แต่เราเหมือนแบบเข้าไปแบบแวบฟังอะ <coughs> ไปแวบแวบฟังแบบ ยืน อยู่ริมรั้ว มันมีความรู้สึกมันแบบ มันร้อน หรือยังไงไม่รู้เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เรามันแปลกว่ะทำไมเราถึงแบบ ทำไมมันร้อนอย่างนี้วะ ทำไมมันลนอย่างนี้วะ ทำไมมันรู้สึกแบบไม่เป็นตัวของตัวเองวะทำไมมันมีอาการโมโหทำไมมีอาการหงุดหงิดทำไม มันมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นทีนี้เราก็เลย เข้าไปเลย ทำใจตัวเองนะแบบ จริงๆความรู้สึกมันเหมือนมันไม่อยากได้ยิน แต่เราก็บังคับตัวเองให้เข้าไป เพื่อที่จะ เราก็รู้จักพันยักษ์มาอยู่แล้วอะ แต่เราก็รู้สึกว่าทำไมเราถึงไม่อยากได้ยินเราก็เลยนำตัวเองเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะได้แบบ รู้ไปเลยว่าตกลง กูรู้สึกยังไงทำไมรู้สึกแบบนี้ในเมื่อบทสวดมันก็ไม่ได้มีอะไรแต่ทำไมรู้สึกแบบนี้ ก็ <coughs> เอาตัวเองเข้าไป ในพิธี เสร็จปุ๊บ โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในพิธีไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉันก็ มาเปิด รู้ว่ามัน เป็นบทที่เหมือนขับไล่ภูตผีวิญญาณอะไรเงี้ย ทีนี้เนี่ยมันก็เริ่มมีความรู้สึกแล้วว่า มันเหมือนมีอะไรแปลกๆอะอยู่ในบ้านนะ โดยที่ <coughs> เราเองเราก็รู้สึกว่า มันอยู่ในแปลกๆที่บ้าน แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันเป็นความรู้สึกของเราเองเว้ย โอเค ทีนี้เราก็เลยไปเอาบทสวดพันยักษ์เนี่ย มาเปิดจาก YouTube นั่นแหละ มาเปิด ชัดเจนเลยอะคือเหมือนบ้านเนี่ยมันมีอะไรมาก่อน เราก็ไม่รู้ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยคือเราก็ไม่ได้ถามประวัติบ้านเลย มาอยู่บ้านแต่ไม่เคยมาถามประวัติเพราะเราไม่ได้สนใจ ทีนี้พอเรา มาเปิดบทสวดพันยักษ์เว้ย เปิดไปเปิดไปเปิดจนจบนั่นแหละ เหมือนทำพิธีในวัดเลย ความเชื่อของตัวบทสวดพันยักษ์เนี่ยคือเขาก็จะบอกว่า มันเป็นการไล่ภูตผี วิญญาณ ต่างๆหรือสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลเนี่ย ที่อยู่ในบริเวณนั้นอ่ะเขาจะกลัวเขาก็จะ หนีไปใช่ไหม เราก็เลยมาเปิดพอเรามาเปิดเสร็จปุ๊บ เชื่อไหมว่า พอช่วงที่เราเปิดตอนเย็น แล้วพอตอนกลางคืนอ่ะ <coughs> มันเหมือน หน้าห้องเราอ่ะประตูอ่ะ มันก็จะมีเหมือนเป็นร่องประตูอ่ะถ้าเกิดว่าใครที่ประตูมันไม่สนิทอ่ะ เป็นร่องประตูคือระหว่างประตูกับพื้นเนี่ย มันไม่ได้ติดกันอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาที่แบบ ห้องในห้องเราอ่ะ มันปิดไฟแต่ข้างนอกเปิดไฟมันก็จะเห็น แสงลอดช่อง จากด้านล่างของประตูซึ่งมันปิดกันไม่สนิทอ่ะ มันก็จะมองเห็นอยู่แล้วว่าเป็นแสงเป็นเงาเป็นใครเดินผ่านเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือมันมองเห็นว่ามันเป็นลักษณะเงาอ่ะเสร็จปุ๊บอ่ะ แต่ในห้องเราอ่ะมันมีพระ ในห้องเราคือเราไหว้พระสวดมนต์ไหว้พระอยู่ในห้อง แล้วทีนี้เนี่ยพอ เราปิดไฟอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จบแล้วก็กำลังจะนอนเนี่ยพอเรานอนไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะมองเห็นประตู ซึ่งมันก็ไม่ได้ตรงกับปลายเท้านะแต่แค่มันก็แบบเยื้องๆออกไปห่างพอสมควรอ่ะ ประมาณ 3-4 ก้าวอ่ะแต่คือตามันมองเห็นนะทีนี้เนี่ย เราก็ มองไป ประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืน ไฟข้างนอกมันเปิดอยู่ แต่เราปิดไฟแล้ว ทีนี้เนี่ย เราเริ่มเห็นเป็นขา คนน่ะ ก็เดิน ข้างๆประตูขอบประตูแต่อยู่นอกห้องอ่ะเดินไป ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีเดินอยู่เงี้ยเดินเป็นระยะเวลาแบบ นานมาก นานมากจนเรารู้สึกว่า มันเป็นเงาคน แล้วเราก็คิดว่า แล้วใคร มาเดินหน้าห้องกูแบบนี้ตอนนั้นคิดอย่างนั้นจริงๆนะใครมันมาเดินหน้าห้องวะ ในบ้านมันก็ไม่มีใครมันก็มีคนในครอบครัวแต่ไอ้คนที่มาเดินเนี่ยมันก็ ผิดปกติบอกวะการที่เดินซ้ายเดินขวาเดินซ้ายเดินขวาเดินซ้ายเดินขวาอยู่งั้นแหละ ทันใดนั้นเว้ย เราก็เลย แบบ กระโจนขึ้นไปอ่ะ กระโจนขึ้นไปหมายจะเปิดแบบประตูแล้วจับให้ได้ขนาดเขามันคือใครมันคืออะไร ขนาดนั้นเลยแล้วเราก็กระโจนขึ้นไป กระโจนไปปุ๊บเปิดประตู บุ้งออกมา คุณเชื่อไหม ไอสิ่งที่มันเห็นอะ มันเห็นจริงๆเว้ย มันเห็นเป็น ลักษณะ ขาของคนที่วิ่งเข้าห้องน้ำไปแล้วอะ อุ้ย พูดแล้วขนลุกว่ะ ขนลุกเลย ก็ เป็นลักษณะเหมือนขาคนคือเราเห็นตั้งแต่ช่วงหน้าแข้งไปจนถึงปลายเท้าอะ เห็นหัวเข่าเห็นส้นเท้าเห็นปลายเท้าคือเห็นชัดเจนมากอะ มันเป็นลักษณะเหมือนขาน้ำตาลดำๆแล้ว ไอ้ตรงช่วงที่มันวิ่งเข้าห้องน้ำเนี่ยคือ ห้องเราอ่ะมันจะติดกับ ห้องน้ำ คือมันจะมีมุมที่เป็นเข้าห้องน้ำได้อะ เราเปิดประตูกระโจนออกไปปุ๊บเปิดปุ๊บเห็นขาเนี่ยคือมันวิ่งเข้าห้องน้ำไปแล้วและเห็นปลายเท้ามันอะ บริเวณแวบออกมาจาก ผนังห้องน้ำนิดเดียวอะ แล้วมันชัดมาก ชัดจนเราคิดว่า มันเป็นคนที่ไวมาก แล้ว คือมันไม่ทันคิดตอนนั้นคือมันเร็วมากจนเราไม่ทันคิดว่า มันจะเป็นใครในครอบครัวแต่ ด้วยความที่ ตาเราเห็น เราก็เลยไป เข้าก้าวขาเดินเข้าไปสำรวจในห้องน้ำต่อเว้ย แล้วเราก็มองเรายังคิดอยู่นะตอนนั้นยังคิดอยู่นะว่า มันเป็นคนเพราะมันเห็น เสร็จปุ๊บเราก็ประตูห้องน้ำมันเปิดอยู่ใช่ไหม เราก็เลย ค่อยๆเลื่อนประตูห้องน้ำ เลื่อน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 จนประตูมันติดกับผนังห้องน้ำก็ดันชนดังบึ้ง โอเค เราก็ รู้แล้วแหละว่า เราเปิดประตูห้องน้ำแล้วมองชัดๆแล้วดันฝาประตูห้องน้ำชนกับกำแพงเรียบร้อยแล้ว มันไม่มีคนแน่นอน ยังไม่เท่านั้นนะคะยังไม่เท่านั้นนะ ฉันก็เดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วฉันก็ดันไปเปิดไอ้ประตูห้องน้ำห้องนั้นด้วยว่า สรุปไอ้ตรงที่ดันไปเนี่ย มันมีคนซ่อนหรือมันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า มันไม่ทันกลัวเพราะมันเร็วมากและเราเห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนมันยังไม่ทันประมวลว่า มันคืออะไรวะ มันยังไม่ทันได้ประมวล เสร็จปุ๊บ ชัดละ มันไม่มีคน แต่เมื่อกี้เห็นขาวิ่งเข้าห้องน้ำ แล้วก็กลับมาที่นอน แล้วก็ คิดว่า เฮ้ยและไอ้ ที่เราเห็นขาคน เดินซ้ายเดินขวาเดินซ้ายเดินขวาตอนแรกอะ มันคืออะไรวะ ทีนี้ไม่มีคำตอบละแต่เห็นแล้ว จบ ผ่านไป อันนี้ต่อละ ผ่านไป ทีนี้เนี่ย มีอยู่วันหนึ่ง <coughs> เพื่อน เราเพื่อนสนิท มันก็มานอนที่บ้าน มานอนที่บ้านใช่ไหม เตียงฉันมันก็แบบ นอนแบบมันเป็นเตียงเดี่ยวอะนะ เพื่อนมันก็เลยนอนกับพื้น เพราะว่าตรงพื้นมันกว้างกว่าเตียง มันก็เลยขอนอนกับพื้นแล้วกัน เสร็จปุ๊บโอเคอ่ะนอนกับพื้นก็ได้ เพราะว่าข้างล่างพื้นมันก็กว้าง แล้วฉันก็นอนข้างบน ก็นอนแบบปกติ เสร็จแล้วเนี่ย ไอ้คืนวันนั้นเนี่ย เพื่อนอะ มันฝัน แต่มันบอกว่ามันเหมือนจริงมาก มันเหมือนว่ามันไม่ได้ฝันนะ มันฝันแบบนี้เว้ย มันฝันว่า มีผี ผู้ชายอะ จะมาแบบเหมือนมาปั้มเพื่อนฉันอะเพื่อนผู้หญิงอะ มาปั้ม เสร็จปุ๊บแล้วฉันก็ถามว่า ทำไมอะมันหน้าตามันเป็นยังไง มันก็เล่าให้ฟังว่า เป็นหน้าลักษณะแบบว่า เป็นแขกเลยอะ ตาโตๆผิวดำๆผมดำๆแบบหน้ามันเป็นแขกอะเป็นคนแขกอะไม่ใช่คนไทยอะ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยแล้วมันเหมือนกับว่า ไอ้เพื่อนคนเนี้ยมันบอกว่าในฝันน่ะมันรู้สึกว่า ไอ้วิญญาณนั้นน่ะ มันแค้นเรามากเลยหมายถึงเรานะ มันบอกว่า ไม่รู้ทำไมแต่มันน่ะมีความรู้สึกว่า ไอ้วิญญาณนั้นน่ะมันแค้นเรามากเลย ฉันก็เลยมองย้อนกลับไปว่าอ๋อ ไอ้ช่วงวันสองวันก่อนที่เราเปิดบทสวดพันยักษ์ไล่ขับไล่หรือเปล่าวะ ซึ่งจริงๆตอนเนี้ย มันก็ยัง เราคิดว่า มันอาจจะแบบเป็นบทสวดที่แบบไปขับไล่ภูตผีวิญญาณเนี่ยที่ เขาอยู่มาก่อน แต่เราก็มีความรู้สึกว่า เขา เหมือนเขามาทำอะไรบางอย่างกับครอบครัวเราอะให้มันรู้สึกไม่ดีอะ แล้วก็มีน้องชายอีกคนนึง อันเนี้ยเจอหนักน้องชายเราอะเป็นคนที่แบบ เห็นพวก วิญญาณพวกเนี้ย คือเราต้องบอกก่อนว่าช่วงที่น้องชายของเราอะเขาล้มลงไป เขาอยู่บ้านหลังนี้แหละ แล้วเขาก็ล้มลงไปล้มชักนะ ชักแล้วสมองอะมันขาดออกซิเจนไป เขา ฟื้นกลับคืนมาเขาก็ไม่ค่อยเหมือนเดิม เพราะว่าเขาจะแบบเหมือนช้าๆทำอะไรช้าๆเพราะว่าสมองมันขาดออกซิเจนไปอะเหมือนชักอะ เหมือนคนแบบ ชัก กระตุกอะแล้วมันขาดออกซิเจนอะในสมองอันนี้อันตรายมากเลย เสร็จแล้วทีนี้เนี่ย ไอช่วงที่น้องชายเราอะเขารักษาตัว เราก็เริ่มจะได้ข่าวเกี่ยวกับบ้านหลังเนี่ย บ้านหลังที่อยู่เนี่ย ว่า มันเป็นบ้านร่างทรง แต่เป็นบ้านร่างทรงแบบ เราก็ไม่รู้นะว่าเป็นบ้านร่างทรงประเภทไหนสายดำหรือเปล่าเพราะว่าไอสิ่งที่เห็นเนี่ยมันแปลกๆไปหรือว่าสายแขกหรือว่าสายอะไรแต่เราดูแล้วมันเหมือนเบียดเบียนอะ เหมือนเบียดเบียนคนอะมันไม่ใช่สิ่งที่ดีอะ ทีนี้เนี่ย โอเคพอน้องเราเขา เคยชักไปแต่เราก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่า น้องเราอะที่ชักไปเป็นเพราะว่า อาถรรพ์ของบ้านหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแหละ แต่ตอนที่เขาล้มลงไปช่วงนั้นน่ะเหตุการณ์มันคืออย่างนี้ เราก็เคยพาน้องเราอ่ะก็แบบ ไปสวดพันยักษ์นี่แหละ เพราะว่ามันเป็นหนทางเดียวที่ คือตอนนั้นอ่ะรักษาหมอ มันก็รักษา ไม่หายแล้วอ่ะ คือเขามีอาการแล้วอ่ะ เสร็จแล้วทีนี้พอเขามีอาการใช่ไหมเราก็เลย อยากจะใช้วิธีแบบ ขับด้วยวิธีแบบพาเขาไปสวดมนต์เผื่ออะไรที่ไม่ดีไม่ดีจะออกจากร่างกาย แต่สุดท้ายแล้วมันก็มีสิ่งเหล่านั้น จริงๆเกิดขึ้นเว้ย อันนี้เราไม่ได้เห็นคนเดียวนะเรามีเพื่อนคนนึงอะที่ไปด้วยกันอะ เพื่อนอีกคนนึงก็เห็นด้วย เพื่อนคนเนี้ยก็ชื่อตุ๊กแหละ เขาก็เห็นด้วย เห็นในสิ่งที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้แหละ คือเราพาน้องเราเข้าไปสวดพันยักษ์นี่แหละ แล้วก็จังหวะที่สวดไปอ่ะ น้องเราอ่ะ ตาเขาเป็นสีดำ ทั้งตาเลยอ่ะ ปกติคนเรามันจะมีตาดำกับตาขาวถูกป่ะ ตาดำมันก็จะเล็กกว่าตาขาว แล้ว แต่ว่าตอนนั้นอะ ที่น้องเราเขา สวดไปอ่ะ หน้าตาไอ ตาดำของเขาอ่ะคือแบบ ตาดำของเขาเป็น แบบ ทั้งตาเลยอะ มันไม่มีตาขาวอะ แล้วเราก็ไม่ได้เห็นคนเดียวแล้วหน้าแล้วแววตาที่เขามองเราอะเป็นแววตาที่ เขาแค้นมากเลยอะ แต่หน้าน้องเราคือยังเป็นหน้าน้องอยู่นะ แต่ไอ้ลูกตามันไม่ใช่น้องเราเว้ย เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันแฝงหรือเปล่าวะ ซึ่ง เพื่อนที่ไปด้วยอ่ะ มันก็เห็นจนมันกลัวเลยนะ มันเห็นจนมันกลัวแล้วมันก็บอกว่า มันหน้าไม่ใช่น้องเธออะ หน้ามัน น่ากลัวหน้ามันไม่ใช่น้องเธออะ มันก็พูดแบบนี้ เราก็มองดูว่า ตามันไม่ใช่จริงๆอะ แต่แค่ว่าหน้ามันเป็นหน้าน้องเราแต่แววตามันคือคนอื่นอะ โอเค แล้วก็พอสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสักพักนึงอะ เชื่อไหม ว่ามัน มีกลิ่นอะมีกลิ่นจากตัวน้องอะ มีกลิ่นเป็นแบบเหมือนกับเป็นกลิ่น ซากเน่าๆอะ ซากเน่าๆอะอะไรสักอย่างนึงอะซึ่งปกติเขาก็ไม่มีกลิ่นแบบเนี้ยแต่ว่ามันเหมือนสวดๆไปสวดๆไปแล้วมันค่อยๆโผล่ออกมาทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างโหยเราพูดไปเรา ขนลุกมากเลยว่ะ เรา หนาวเลย โอเคต่อให้จบ ต่อให้จบต้องต่อให้จบ เสร็จปุ๊บ พอทีนี้พอเรื่องนี้จบไป คือมันเป็นลักษณะแค่การเห็น แต่มันไม่มีข้อพิสูจน์ให้รู้ แต่ ก็ทีนี้เราก็เลย เริ่มรู้สึก แปลกๆแล้วเราก็ทำบุญบ้าน พอเราทำบุญบ้านอ่ะ พอเราทำบุญบ้านไปน้องเราอ่ะมันเห็นคนนี้แหละคนที่ล้มลงไปอ่ะ มันก็เห็นว่ามีคนมาเต็มบ้านเลย แต่ไม่ใช่คนมันไม่ใช่ลักษณะของคนน่ะ แต่ว่า คนที่อยู่ทำบุญบ้านจริงๆอ่ะมีประมาณ 7-8 คนเท่านั้นเอง ก็ญาติๆพ่อแม่พี่น้องคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยแหละ ประมาณ 7-8 คนน่ะแต่ว่าน้องเรามันเห็น คนน่ะ หรือว่าดวงวิญญาณน่ะ เต็มบ้านเลยอยู่แบบเต็มเดินเข้ามาแล้วก็อยู่มุมนู้นมุมนี้มุมนั้นน่ะประมาณ 20-30 ตนน่ะ ซึ่ง มันบอกว่า ตัวมันเองก็ไม่รู้จักแต่ว่า คือเหมือนตอนนั้นคือมันมองเห็นน่ะ น้องเรามันก็ เป็นอะไรที่แบบมันมองเห็นนะ แต่ว่าน้องเราเป็นคนที่แบบเขาไม่ใส่ใจ แล้วเขาก็ไม่ค่อยจะเก็บเอาสิ่งต่างๆเนี่ยมาคิด แล้วมาจำแล้วมาจดจำไอ้เรื่องแบบเนี้ยคือ ก็เหมือนกับว่าเขาเห็นแต่เขาไม่ใส่ใจ แล้วเขาถามว่าเขากลัวไหมเขาก็ไม่ได้กลัวเขาทำอะไรเขาก็ ปกติเขาไม่ได้มีความกลัวไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจด้วย แต่เขาแค่บอกให้ฟัง เสร็จปุ๊บทีนี้เราก็เลย คิดว่าใช่แล้วแหละบ้านหลังเนี่ยคือ พอเราไปดู ประวัติบ้านอะ พอเราไปดูประวัติบ้านอะบ้านเนี้ยคือแบบเท้าความจริงๆอะเขาบอกว่ามันเป็นบ้านร่างทรง แต่เป็นบ้านร่างทรงที่ไม่ใช่ร่างทรงธรรมดาด้วยเป็นร่างทรงแขก แล้วเป็นร่างทรงแขกแบบออกแนวแบบ น่าจะพวกขุนไสยมนต์ดำอะไรอย่างนี้มากกว่า เราก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า อยากจะเตือนนะ ไอคนที่บอกว่า ได้บ้านมา หรือว่าซื้อบ้านมาหรือว่าไปเช่าบ้านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของร่างทรง อย่าคิดว่าไม่มีพลังงานนะ คือถึงแม้ว่าเขาย้ายไปแล้วหรือเขาออกไปแล้วแต่พลังงานอะต่างๆมันยังคงสถิตอยู่ที่นั่น แล้วสุดท้ายแล้ว เราก็อยู่ไปสักพักหนึ่งนะ ก็อยู่ไปก็เป็นปีอยู่อะ สุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่ามันร้อน มันมีเรื่องในบ้านมีเรื่องตลอดเลย มีเรื่องแบบ มีเรื่องที่ไม่ดีเข้ามาตลอดเวลาเช่น เดี๋ยวพ่อแม่ทะเลาะกัน เดี๋ยวพ่อแม่ ต่างคนต่างอยู่ เดี๋ยว มีปัญหากัน เดี๋ยวน้องป่วย เดี๋ยวพ่อไม่สบาย แล้วเราอีกเนี่ยเราล้มลงไปอ่ะเราก็เคยแบบ ล้มลงไปอ่ะแล้วก็แบบทำอะไรไม่ได้2 อาทิตย์อย่างเงี้ย คือมันมีแต่ปัญหามันมีแต่เรื่องตลอดเวลาเลยอะในช่วงระยะเวลาที่อยู่อะเรื่องแบบจุกจิกจุกจิก เรื่อง มีตลอดอะใครที่แบบว่า แบบไปได้บ้านร่างทรงมาแล้วแล้วแบบไม่เชื่อ ก็เอาเก็บเคสนี้ไว้เป็น พิจารณาหน่อยแล้วกันถ้าคุณ จะยังคงฝืนอยู่ ก็แล้วแต่ก็ถือว่าอาจจะมีชะตากรรมร่วมกัน ก็ถือว่าไปอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณฟังแล้วคุณเอาไปพิจารณาบ้างเผื่อมันจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของคุณนะ เราก็ฝากไว้แค่นี้แหละ ว่า ถ้ามีโอกาสเลือกยังมีโอกาสเลือกอยู่ก็ ไปอยู่ในที่ที่เป็นมงคล แล้วกันนะคะสำหรับใครที่ต้องการติดตาม อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เจอกับตัวจริงๆสำหรับใครที่ต้องการติดตามนะคะ ก็สามารถกดติดตามที่ช่องได้เลยนะคะ วันนี้ ลีฮาโล Channel นะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ